ดีจ้า มาต่อกันอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแตกกันในเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าพ่อเองก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ เก้าสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ เย้ กูจะเปิด ไอ ดี ครบหมดแล้ว ก็เหลือ ไอ ดี นี้แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็จะหมดภารกิจเสร็จสิ้นในครั้งนี้ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ที่พวกคุณเห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ของผู้ชมทางบ้านที่เขาฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเอง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ FanPage ให้ผมด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามากดติดตามหรือ add เพื่อนในเฟซก็ได้นะครับ ผมรับเพื่อนทุกคนไม่มีข้อกำหนดอะไรทั้งสิ้น ขอเพียงแค่ว่าทำตัวให้มีมารยาท ทำดีก็อยู่ต่อ ทำไม่ดีกูก็กดบล็อก แค่นั้นเองง่ายๆนะฮะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับชีวิตผมอยู่แล้วนะครับ และต่อมานะครับผม ผมเองก็อยากจะแนะนำร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับ เชื่อใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อร้านของเขาก็คือ Panda Lamon นั่นเองนะครับผม หรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช แพนด้าลามอน ตามนี้นี่เองนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกันอุดหนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิป ก่อนที่จะเม้น ไอ ดี ไลน์ของท่านลงไป ยังไงผมเองก็ขอรบกวนสักนิดนึง ถ้าชอบจริงๆเนี่ยก็กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพราะว่าการกดปุ่มพวกเนี้ยมันไม่คิดตังค์พวกคุณอยู่แล้ว มันเป็นปุ่มที่กดแบบฟรีๆ ยังไงถ้าชอบนะครับ ก็สามารถกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เราไปลุย Gacha กันต่อเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะมาเปิด Gacha Platinim ห้าตัวแถมฟรีอีกหนึ่งตัวนั่นเอง ใช้ Ruby ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ กฎในการเปิดของเขาก็คือไม่ต้องกดข้ามนะครับ ถ้าเสียงผมแปลกไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ แค่ติดต่อกันมา เจ็ด ไอ ดี ละ เสียงแม่งเริ่มแห้งๆหายๆไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้พักกินน้ำเลยนะครับ มารีบเปิดจริงๆนะครับ ก็กดไปครับ กดตกลงไปครับ มาลุ้นดูกันนะครับ ว่าพานนี้ผมจะได้ตบหน้ากันกี่ที่นะ แล้วมันจะได้ตัวดีๆอะไรหรือเปล่านะครับผม ตัวแรกครับออกมาปรากฏว่าเป็นห้าดาวเจมส์บริสุทธิ์ ไม่ใช่เจมส์บริสุทธิ์ดิ เจมส์สุภาพบุรุษ เออ แม่จริงๆเลยเชียว มาไม่ต้องบ่นให้มันลีลาครับ ตัวต่อไปครับ ปั๊บหกดาวฮิตแมนศิลปิน โอเค รหัสกูขอให้มันเป็นอย่างนี้บ้างกันแล้วกันนะ เจ็บหน้าไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเจ็บใจและอิจฉาเนี่ย อือเต็มร้อยนะครับ ก็ตบหน้าตัวเองครับหนึ่งทีหนึ่งสองสามอืม ตั้งแต่กูตั้งกดตบหน้ามากูไม่คิดจะเปลี่ยนหน้าบ้างเลยหรือไงวะเนี่ย คือถนัดมือขวานะครับ ก็เลยตบแต่ด้านขวาอย่างเดียว ด้านซ้ายคือไม่ได้ตบเลย <laughs> โอ้โห อะไรมันจะถึกขนาดนั้นนะครับ ผมออกแวนการ์ดมาหกชุด <laughs> โคตรถึกนะครับ ตัวต่อไปครับ ปับ สไตล์หน้ากากนั่นเอง โอ้โห ชุดแม่งเป็นนักมวยปั้มเลย แล้วปากแม่งโคตรใหญ่ มันจะคล้ายๆในหนังเอ่อ A แล้วก็ตัว V อ่ะนะครับ ก็หนังหนังของ A แล้วก็ตัว V นะครับ มันคล้ายๆเหมือนไอ้อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไปค้นหานะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาสอบถามผมนะครับว่ามันคืออะไร ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่มันเหมือนจริงๆนะเนี่ยตัวต่อไปครับ ปับโคนี่หมกแดงขอจบทีหนึ่งเออ ให้มันได้อย่างนี้สิห้าดาวมึงต้องออกอย่างนี้บ้างไม่ใช่ออกแต่หกดาวกับเจ็ดดาวเออตัวต่อไปครับ ปับโมหน้ากาก สุดยอดนะสุดยอด <laughs> ผมเองก็ต้องกราบขออภัยเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับถ้ารู้สึกหมั่นไส้ หรือรังเกียจผมผมเองก็ต้องกราบเท้างามๆเลยนะครับ <laughs> ก็เฮฮากันไปอย่าไปซีเรียสนะครับเกมก็คือเกมนะครับไม่ใช่ชีวิตจริงถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยค่อยเอามีดมาแทงผมก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นตัวต่อไปครับปับ เซน สุดยอดไปเลยได้ตบหน้าแค่ทีเดียวเองโอ้โหได้พักหน้ายาวๆเลยตอนนี้แม่จริงๆเลยเชียว ก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝาก ไอ ดี ให้ผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีๆและไม่ดีจากเจ้าพ่อฮะ จากเจ้าพ่อหน้าแตกกลับไปอย่างที่เห็นเลยนะเจ้าของ ไอ ดี นี้ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะครับยังไงก็ถือว่าดีนะครับที่ได้หกดาวแล้วเป็นตัวใหม่มาหนึ่งตัวยังดีกว่าได้ห้าดาวมาทั้งหมดหกตัวนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย